You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับ สวัสดีครับนักลงทุนแล้วก็สวัสดีครับพี่บอม ก็วันนี้พี่ก็มาอัปเดตตัวหุ้น STECON นะครับ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันที่ แปด ธันวาคมนะครับ บริษัทเนี่ยก็ได้มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับ ว่าบริษัทเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงบริษัทนะครับไปเป็น Holding Company นะครับ ภายใต้ชื่อ STECON Group Holding พี ซี แอล นะครับ โดยจะมีการ swap หุ้นนะครับในอัตราส่วนหุ้นเก่า หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เพื่อไปเป็นหุ้น Holding ใหม่นะครับ โดยบริษัทจะมีการจัด อี จี เอ็ม ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ โดยตัว Holding เนี่ยจะมีการกรุ๊ปตัวธุรกิจใหม่นะครับออกมาเป็น สี่ ธุรกิจนะครับ ธุรกิจแรกเลยก็คือตัวรับเหมาเดินนะครับ ก็ภายใต้ชื่อ STECON Construction นะครับ ธุรกิจที่สองเนี่ยเป็นธุรกิจ Utility แล้วก็ Power นะครับ โดยก็เป็นธุรกิจที่เน้นในตัวโรงไฟฟ้าและก็พลังงานนะครับ โดยเบื้องต้น under ตัวธุรกิจนี้ก็จะมีตัว Gulf นะครับที่ STECON ถืออยู่ตัว ที เอส อี นะครับ แล้วก็มีตัว STECON Power ธุรกิจที่สามเนี่ยเป็นตัว Logistics and Transportation นะครับ โดยธุรกิจนี้ก็จะเน้นไปในตัวธุรกิจสัมปทานต่างๆนะครับ ปัจจุบันที่ถืออยู่ก็มีตัวสายสีเหลือง สายสีชมพูนะครับ รถไฟฟ้า แล้วก็มีตัวมอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม หก เอ็ม แปด เอส นะครับ แล้วก็มีตัวอู่ตะเภาด้วย อันนี้ก็จะจะย้ายมาอยู่ under ตัวธุรกิจอันนี้ครับ ส่วนธุรกิจสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัวธุรกิจ High Growth นะครับ โดยบริษัทเนี่ยก็บอกว่าจะมีการ มีแผนนะครับในการลงทุนตัวธุรกิจในด้านเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีการก่อสร้างนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีวัสดุก่อสร้าง รวมถึงว่าแผนจะทำตัวคาร์บอนเครดิตด้วย อันนี้ก็เป็นธุรกิจในอนาคตนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มธุรกิจ High Growth นี้ ก็หลักๆนะครับเหตุผลที่บริษัทเนี่ยมีการปรับตัวเองเนี่ยมาเป็น Holding Company เนี่ยก็เพื่อสอดคล้องกับนโยบายบริษัทใหม่นะครับ ก็จะมีการต่อยอดขยายธุรกิจไปยังธุรกิจอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวรับเหมาก่อสร้างนะครับ เพื่อสร้างตัว recurring income นะครับ แล้วก็อัตรากำไรที่มากกว่าธุรกิจก่อสร้างนะครับ แล้วก็ลดภาระด้านการเงินในการ กู้ของบริษัทแม่นะครับ แล้วก็รวมถึงโอกาสในการ spin off ตัวธุรกิจในอนาคตด้วย โดยเราก็มีมุมมองเป็นบวกนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ แล้วก็มองว่าตัว STECON เนี่ยก็ต้องการจะปลดล็อกตัวมูลค่าธุรกิจของธุรกิจลูกต่างๆที่บริษัทได้ไปลงทุนมาในช่วงที่ผ่านมานะครับ ภาพจริงๆก็อาจจะมองคล้ายๆตัว ซี เค ก็ได้นะครับที่มีการ spin off ตัว บี อี เอ็ม แล้วก็ ซี เค พี ไทยแท็บออกมา แต่ถ้าเกิดมองจริงๆเนี่ยตัว STECON นี่ก็ยังถือว่าอยู่ในค่อนข้าง early stage มากๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับของ ซี เค เนื่องจากว่าธุรกิจอื่นๆของ STECON นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวสัมปทานนะครับหรือตัว Power เนี่ยก็ยังอยู่ใน ช่วงเริ่มต้นมากๆนะครับยังคงขาดทุนอยู่แล้วก็ยังถ้าเกิดมีกำไรก็ยังเป็นกำไรที่ยังไม่ไม่เยอะนะครับ ก็ทำให้เราตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มมูลค่าตัว ธุรกิจใหม่หรือการ spin off potential ในการ spin off เข้าไปในตัว valuation ของ STECON ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเราก็ลองทำดูนะครับใน Blue Sky Case เลยก็คือเคสที่ดีที่สุดเนี่ย ถ้าเกิด STECON เนี่ยสามารถ spin off บริษัทลูกออกมาได้ตามที่เขาหวังนะครับแล้วก็บริษัทลูกเนี่ยออกมาเทรดในระดับ sector average ได้เนี่ย เราก็มองว่าบริษัทเนี่ยจะมี upside อยู่ที่ประมาณสัก หก บาทถึง เจ็ดจุดเจ็ด บาทต่อราคาเป้าหมายของเรานะครับก็คิดเป็น upside ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาเป้าหมายปัจจุบันที่ สิบสองจุดแปดห้า บาท
อืม
ก็สรุปนะครับในตัว STECON เนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้ออยู่นะครับที่ราคาเป้าหมายเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับ สิบสองจุดแปดห้า บาทอิงวิธี sum of the parts นะครับก็แบ่งเป็นประมาณ ห้า ห้าจุดสอง บาทเนี่ยมาจากอ่ามาจากตัวธุรกิจ holding นะครับที่ถือตัว กัลฟ์ กับ ที เอส อี อยู่แล้วก็อีก เจ็ดจุดหก บาทมาจากตัวธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ โดยอย่างที่บอกก็คือเราไม่ได้รวมตัวมูลค่าส่วนเพิ่มจากการเปลี่ยนแปลงนี้เข้าไปนะครับ ก็ Catalyst ของ STECON นะครับยังคงคล้ายๆเดิมนะครับเป็นตัวงานภาครัฐนะครับที่เราคาดว่าจะมีการเริ่มออกมาในช่วงต้นปีหน้านะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงตัวราคาหุ้น STECON เนี่ยก็ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับ Peers นะครับอย่าง ซี เค โดยราคาหุ้น STECON เนี่ยก็ปรับตัวลงมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ซี เค เนี่ยลงมาแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เซ็ต เนี่ยลงมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าค่อนข้าง underperform ตลาดค่อนข้างมากนะครับ ก็รวมๆ STECON ก็เป็นประมาณนี้ครับพี่บอม
ครับ ได้ครับพี่พี่ถามนิดนึงเอ่อเราขอวกกลับมาที่ภาพใหญ่นิดนึงก่อนคือ คือตอนนี้หนึ่งในปัญหาที่หลายคนพยายามจะโฟกัสกับมันแล้วก็พยายามจะดูว่าเอ่อบริษัท ในเครือรับเหมาก่อสร้างอย่างตัวอิตัลไทยเนี่ยนะครับ เอ่อมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้กับทุกคนดูนิดนึงก่อนคือ คือตอนนี้หลายสำนักนะครับตั้งแต่เช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับรวมถึงวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับมีการพูดถึงข่าวตัวนี้ เยอะมาก นะครับว่าเอ่อตอนนี้คือแต่จริงๆเราไม่ทราบแฟกต์นะว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าโอเคเราเราอาจจะยังไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลจากทางแบงค์ได้นะครับว่าเอ่อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อิตัลไทยเนี่ยเขามีเอ่อ การ ขออภัยครับตอนนี้ฝุ่นเยอะมากเอ่อเขามีการจ่าย เอ่อเม็ดเงินเงินต้นหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ย เอ่อล่าช้าไปไหมแล้วบางบางอย่างนี่คือมันจะลามไปถึงหุ้นกู้เลยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าข้อมูลของทางกรุงเทพธุรกิจที่มันได้มาเนี่ยก็คือเขาใช้คำว่าห้าแบงค์เนี่ยลงขันกันอุ้ม ไอ ที ดี นะตอนนี้ นะซึ่งถ้าอันนี้อธิบายก่อนผมไม่ได้ตามตัวนี้ลึกนะแต่ว่า ในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอิตัลไทยเนี่ยเอ่อถ้าผมจะไม่ผิดนะไปลงทุนอยู่ในสองโครงการใหญ่ นะครับคือผมคิดว่าเอ่อ ถ้านับนับเฉพาะ การก่อสร้างตึกถนนหนทางรถไฟฟ้าในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยผมคิดว่า เขาไม่น่าที่จะแบบ บริหารงานแล้ว ห่างไปกับช.การช่างกับสเตคอนเยอะ คือคืออาจจะกำไรบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเรื่องปกติแต่ไม่ใช่ว่าแบบคนนึงกำไรพันล้านอีกคนนึงขาดทุนพันนึงอะผมว่าไม่ไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้อิตาเลียนไทยเนี่ยประสบกับปัญหา การเงิน นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในสองโปรเจกต์นะโปรเจกต์หนึ่งคือทวายที่พม่า อีกโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยคือ เหมืองโพแทช นะครับซึ่งทั้งสองโปรเจกต์นี้ก็ โดยเฉพาะทวายเนี่ยนะครับก็ใช้เงินลงไปเยอะมากนะครับแล้วก็เหมือนตอนนี้ก็อาจจะผิดไปจากที่คาดการไว้นะครับทั้งในเรื่องของการเมืองทั้งในแง่ของโลจิสติกด้วยนะครับแล้วก็เหมืองโพแทช ที่รอการ approve มาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็ไม่ได้สร้างรายได้สักทีนึงเนี่ย นะก็ไอ้สองโปรเจกต์นี้ก็ทำให้เงินมันลงไปจมผมไม่แน่ใจว่าหลายพันล้านหรือบางคนอาจจะบอกว่าแบบเป็นหมื่นล้านหรือเปล่าเนี่ยไม่ชัวร์นะครับ ก็เลยเป็นปัญหาของเขานะครับซึ่งทีเนี้ยก็เลยจะมาถามพีคว่าสมมุติว่ามันมีสมมุติว่ามันออกมาในเชิงแบบที่ดีก็โอเคไปต่อนะครับก็แต่ก็กลับมา operate ต่อทำงานก่อสร้างต่อเพราะอิตาเลียนไทยก็ถือว่าเป็นบริษัทรับเหมาแบบ top top ของประเทศไทยมานานแล้วก็มาอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าสมมุติว่ามันเกิด ปัญหาขึ้นมาเนี่ยในเชิงของการก่อสร้างเนี่ยพี่คิดว่ามันจะแบบ มันจะมันจะมันจะเป็นยังไงบ้างครับ โปรเจกต์ที่มัน
อืม
operate อยู่อย่างเงี้ยพี่เคยแบบ ได้ได้คุยกับบริษัทแบบอื่นๆบ้างไหมว่าเฮ้ยเขารับงานต่อช่วยเหลือ ไอ ที ดี ต่อยังไงหรือว่ารับงานต่อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคนเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับคำถามยากเหมือนกันพอดีผมก็ไม่ได้ติดต่อกับทางอิตาเลียนไทยมานานพอสมควรเลยเหมือนกันนะ
อ่า
ก็ถ้าเกิดคิดว่าบริษัทมันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมว่างานรับเหมาก็ต้องมีคนไปรับช่วงต่อนี่แหละ ถามว่าใครจะรับช่วงต่อได้บ้างถ้าเกิดดู
อืม
capacity เนี่ยผมว่าทุกที่ตอนนี้มันมี capacity เหลือเยอะมากเพราะว่างานมันหายไปนานรับเหมาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ออกมา
อ๋ออา
เพราะฉะนั้นการที่จะไปรับช่วงต่อเนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้แล้วก็ แล้วมันก็ไม่ได้มีแล้วก็เป็นเป็นเรื่องดีกับบริษัทอื่นๆด้วยเพราะว่าคนที่ไปทำต่อผมว่าก็คงเป็นตัวตัวใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะ STECON ก็ STECON ก็ไม่ได้รับงานใหม่มานานเหมือนกัน capacity เขาก็เหลือเยอะ ซี เคเขาได้งานงานเขื่อนมาแต่เขาก็ยังมีอ่า
อืม
potential ในการเข้าไปรับได้อยู่เพราะเขาก็ยังมีคนเหลืออยู่ไม่ได้เอาไปทำทั้งหมด
อืม
หรือตัวเล็กๆอย่างอ่ายูอ่ายูนิคหรือนวรัตน์ที่เขาก็ชอบ co กับอิตาเลียนไทยนี่ผมว่าเขาก็จะช่วยกัน support กันได้เหมือนกัน ก็คิดว่าภาพก็คงเป็นว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆก็มีคนรับช่วงต่อได้แล้วก็เป็นผลดีกับตัวอื่นๆด้วยเพราะว่าตอนนี้ capacity มันเหลือเยอะครับเพราะว่างานมันออกมาน้อยในช่วงที่ผ่านมา
อืม ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับในฝั่งของตัวอิตาเลียนไทยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพีคมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่บอมครับแล้วก็สวัสดีครับ
ครับพีคสวัสดีครับ